เฮ้ยไอ้จ๊ะ เสียงผู้หญิงผู้หญิง ไอ้จ๊ะ ตรงไหนตรงไหน ไปดูมาเร็ว เสียงใครวะน่ะ เดี๋ยวก่อน ดูแลผู้หญิงก่อน โอ้ย น้อย น้อยหน่อย
ช่วยไว้สวยจังเลย
จ้ะขอบคุณค่ะ
ไม่
นี่
แท้
กูจะหาอย่างพาเข้ามาก่อน
คุณศึกชโลธร แกพูดนี้แล้วโอ้โหเห็นเด็กไม่ได้นะ นี่ จะไปเท่าหัวหมูหรือไง
ไอ้ กู หรือมึง
โอ้โห
มันว่า
เฮ้ย
ปากดีนะ
กูชโลธรไม่เคยยุ่งเหลือใคร มึงอย่ามายุ่งเหลือกู
เดี๋ยวไม่ได้ ท่านทำเกินหน้าที่ในฐานะที่เราเป็นรองแม่ทัพใหญ่ ยศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่กว่าท่าน
เออ
ท่านมีหน้าที่ทำตามคำสั่งเรา หมดหน้าที่ท่านแล้ว สัญญาณต่ำๆเหมือนที่ทองหญิง
ไป
ขอให้มาขวานตอนเธอ
กลับไปก่อน
หน้าที่ไหม
คุณ
เอายศถาบรรดาศักดิ์มาข่มขู่ข้า ครั้งนี้กูจะยอม แต่ครั้งหน้าอย่าหวังเลย จำไว้นะ ที่กูยอมมึงเพราะมึงคือผัวและเพชร
โอ้ย พูดเลย
คุณจ๋าอะไรอ่ะ
ถึงมึงไม่ยอมถึงมึงไม่ยอมไปนิดมึงก็ต้องยอมผู้ชายใครสักคนหนึ่ง
นี่ ยังเห็นไหมเนี่ยปากคอลอกไว้
อ้าว
เฮ้
ดูไม่น่าให้มาขวานต้อนกันเลย
เดี๋ยวถ้าพูดจาไม่ดีกูให้มึงข่มขืนเดี๋ยวก่อน
โอ้โหโอ้
ก่อนนะไม่รู้ว่าใครมาช่วย
พักก่อน ไม่อยากคุณทอง
นี่
ลุงหนูขอบคุณมากเลยนะจ๊ะลุง
จ้าจ้าจ้า
เห็นก่อนแล้วเมื่อกี้เห็นก่อนแล้ว
กูอยู่ข้างหน้ามึง
สวย
กูสวยรู้แล้วจ้า
คนไหนชอบ
ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง
ผู้หญิง ผู้หญิงอะไรนะ
ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะลุง
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ที่มาช่วยหนูนะจ๊ะ
พ่อ
อะไรอ่ะ
ที่หัวแม่เท้า
อีหนูเป็นไงบ้างลูกเป็นไงเป็นไงลูก
ขอบคุณมากเลยนะคะ
จ้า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 
ขอบคุณ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรโอ้โห
จ้าจ้าจ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่แม่คุณแม่คุณคุณหัวคุณหัวความสี อะไรของมึงจะมองทำไม นี่
จ้า
ขวัญเสียหายแล้ว
ไอ้หนู
โอ้
มึงนี่เขาเป็นใครรู้จักหรือเปล่าลูกหัวเขาเนี่ย
เดี๋ยว
ก็ไม่ตอบอะไร
ไม่อยากรู้จักกันเลยเหรอ
ยังไม่อยากรู้จัก
เดี๋ยวคุณพระจัดการเอง
คุณพระ
เอ้ย มึงนี่นะเห็นไม่ได้ผู้หญิงเห็นไม่ได้เลยกูไม่เป็นไรไม่เห็นแต่กูได้
ไม่เห็นไม่เห็น
คือว่า ที่หมู่บ้านน่ะเขามีการกวาดต้นเชยนะจ๊ะ
โอ้
ลุงพอจะมีที่ที่ไหนที่ให้หนูสองคนหลบภัยนะจ๊ะ
เดี๋ยวอีหนูเดี๋ยวก่อน อีหนูเนี่ย มีพ่อมีแม่ไหมลูกฮะ
หนูมีชื่อว่าเนย เนยไม่มีพ่อไม่มีแม่หรอกจ้ะจ้าหนูเกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่อะค่ะ
จริงเลย อยู่แค่สองคน
พ่อกับแม่ตายไปนานแล้วจ้ะ
แล้วโอ้เดี๋ยวแป๊บนึงลูกแป๊บนึงไอ้จ้าผู้หญิงสองคนนะอยู่ลำพังกันตามป่าตามดง
ครับ
กูว่ามันไม่ปลอดภัยว่ะ
ฮะแล้ว
เอางี้นะ กูมีจิตใจเมตตาเนิร์ด
ครับ
กูจะพาเนิร์ดกลับบ้าน
เอ้าคุณผู้ชาย
อะไรเนี่ย
ไม่ได้สิ
ไม่ได้ยังไง
คุณผู้ชายมารับผู้หญิงกลับไปบ้านด้วยแล้วคุณผู้หญิงใหญ่อะ
คุณหญิงจุลกา
คุณหญิงคุณราคา
โอ้โห
เมียของท่านอะ
ไม่เป็นไรคุณหญิงจุลกาเดี๋ยวกูเคลียร์ได้ เอาหน้ามึงก็ เด็กเขาน่าสงสารน่ะพ่อแม่ก็ไม่มีเมียขี้หึงเนี่ยกูรู้แต่กูไม่คิดอะไรลูกหลานนะลูกนี่แล้ว
จริงหรือเปล่า
นั่นแหละ
ไม่คิดอะไรแน่นะ
ไม่คิด
เป็นกู
เอางี้นะเนยนะลุงเห็นลุงสงสารผู้หญิงอยู่ตามลำพังกันสองคนในป่าอันตราย ลุงอยากให้เนยเนี่ยนะมีที่อยู่ดีๆเดี๋ยวลุงจะพาเนยไปอยู่บ้านลุง นะ
ไปได้เหรอจ๊ะลุง
เอา
ไปได้ไปเปล่า
ไปได้ เอาไปสองคนเลยลูก
คืออย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ คือหนูเนี่ยมีสมบัติอยู่อย่างหนึ่งก็คือหมู เป็นห่วงหมูมากเลยอะค่ะ ก็เลย ให้เดินไปคนเดียวก็ได้นะคะ
เฮ้ย
โอ้
หัวหมู
เป็นห่วงหมู
เอามาเลี้ยงที่บ้านเราไม่ได้
ไม่ไปหรือไงอะลูกฮะ
ไปได้ ไม่ว่ามีสมบัติอยู่อย่างเดียวหมูนี่แหละเป็นห่วงหมูอะ ก็ได้จ้ะพี่ถ้าอย่างนั้นนะถ้าพี่ลุงอยู่สุขสบายเนยจะกลับมารับพี่ไปอยู่ด้วยนะ
ยังไงนึกถึงส่งมาหาข้าด้วยนะ
จ้า
แล้วดูแลตัวเองด้วยล่ะผมไปก่อนนะ
จ้ะพี่
ผมไม่มีใครทำอะไรสบายแล้วจ้า
เอางี้ ถ้าสรุปแล้วเลิกจะไปกับลุงแล้วใช่ไหม
เนยน่ะไม่มีที่พึ่งแล้วถ้าอย่างนั้นเนยไปอยู่บ้านลุงลุงไม่ต้องกลัวนะจ๊ะเนยจะทำงานบ้านทุกอย่างเลยถ้าทำกับข้าวเก่ง
อย่าทำกับพี่นะ ทำกับพี่นะจ้า
ไม่ต้องไม่ต้อง
แล้วไปกับพี่นะจ๊ะ
ไม่เป็นไร ดอกนะ
ขอบคุณนะจ๊ะลุงน่าจะไม่ลืมพระคุณลุงเลยจ้ะ
จงลุกขึ้นเดินทางใหม่
แอบหน้าห้อง
อย่าขัดข้อง มองไม่ จงไว้ใจ คนแก่
โตแล้ว
ลุงนั้นเป็น ผู้ใหญ่ ที่มีจิตใจ อาด
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวใช่ไหม
ี มึงจะอะไรเนี่ยวะ
เอ้า ก็ให้เขาสบายใจผมให้เขา
ไม่ต้อง เดี๋ยวหาลูก ลุงนี้เป็น ผู้ใหญ่ ที่มีน้ำใจ อารี
มานะจ๊ะ
โอ้
เนอะ
ขอบคุณครับ
เนย ขอบคุณคุณพี่ชายนะครับ มอบรางวัลให้ลิเก
ค่ะ
เกือบทุกคนด้านหน้าเวที
ครับ
เนยไม่ต้องห่วงนะไม่มีใครทำอันตรายเนยได้
จงฟังคำลุง บ่งชี้ ชีวิต มันมีทางแก้ เดี๋ยวกูใจตายเลย เป็นอะไรยกไปนายกขอบคุณครับ ลุง ไปอยู่ ที่บ้านหลังใหญ่
อ่า
ไปอยู่ ใกล้ๆกับลุง
จ้ะ
ไม่ต้อง มานอนตากยุง ไม่ต้องใช้มุ้ง นอนแอร์
อ่า
ลุงจะ ซื้อสร้อย ให้นั่งใส่
โอ้โห
ให้ใส่กำไร สวย
สายเปย์สายเปย์
ๆอะไรมึง
สายเปย์ไงเปย์ผู้หญิงอะไรเงี้ย
จะซื้อ มือถือให้ด้วย
โอ้ลุงทุ่มทุนจังเลย
ลุงจะช่วยซื้อให้แน่
ขอบคุณนะจ๊ะลุง
ไม่ต้องขอบคุณลุงซื้อให้
จ้ะลุง
ลุงเขาแอคหน้าพ่อพี่เอง
ลุงจะให้ แต่งตัว สวยๆคุณพระ จะช่วย ดูแลไปลูกไปไปไปไอ้เจ้าไอ้เจ้า ไปไปไปไม่ต้องไหว้โอ้โหไหว้อะไรขนาดนั้น
เออไม่ต้องห่วง
โอ้ เอ้ย
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรในท้องเรื่องลูกที่ถูกลืม
ไปเว้ยจ้ากลับบ้านเว้ย